ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับ นายพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้นำข้าราชการทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต วันพระสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2553 ให้วันที่ 11 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นวันรัฐพิธีบ่ถือเป็นวันหยุดราชการ โดยจังหวัดสุรินทร์ก็ได้มีการจัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะในมื้อดังกล่าว เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงมีต่อแผ่นดินไทย สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 27 ในสมัยกรุงศรีอยุธยา พระองค์ได้ปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 2199 เมื่อพระชนมายุได้ 25 พรรษา เสด็จสวรรคตณพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ พระราชวังพระนารายณ์ราชนิเวศ เมืองลพบุรี เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2231 ขณะพระชนมายุได้ 56 พรรษา รวมเวลาที่ครองราชสมบัตินะครับ 32 ปี พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถในด้านการปกครอง การทหาร ด้านการทูต และการค้ากับต่างประเทศอย่างกว้างขวาง อย่างเช่น ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งคณะราชทูตไปเชื่อมสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศส เฮ็ดให้มีชาวต่างชาติเข้ามารับติดต่อค้าขาย ทรงใช้ธรรมะนะครับในการปกครองแผ่นดิน ทรงมีพระเมตตากรุณาเกื้อหนุนต่อทุกชนชาติที่เข้ามาอาศัยในราชอาณาจักรสยาม โดยเฉพาะทรงมีความเฉลียวฉลาด มีวิจารณญาณที่ยาวไกล เฮ็ดให้ชาติไทยครับมีความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันครับ